เอาละฮะต้องกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้พวกผมกันเองอีกแล้วกับมาริเทเรีย mod Calamity กันใน part ที่เท่าไหร่ในที่เราสู้วอลเฟสไปแล้วทำไมของตัวเยอะจังครับผมก็ คงได้เวลาที่เราจะไปเตรียมตัวเข้า hard mode แล้วเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยกูก็บอกเลยว่า กูทำอะไรตัว hard mode ไม่ได้เลยมีแต่เนี่ยไอเนี่ย ที่กูสามารถที่จะมีความสุขได้ เป้าหมายในวันนี้เนี่ยไม่ยากพูดถึงปีกใช้ปีกอะไรดีหรือเราจะไม่ใช้ปีก เราจะใช้ butternut balloon ต่อไป butternut balloon มัน craft ต่อตอนไหนนะมันจะเป็นนั้นนะอ๋อเฮียรอบอลเหล็ก3ตัว เอาว่าตอนนี้ปีกยังไม่จำเป็นนะผมเดี๋ยวรอตอนอยากมีปีกค่อยตามหาแล้วกันคือว่า เอาจริงๆผมก็จะมาฟาร์มไปหอยยักษ์ไว้หอยยักษ์มันก็น่าสนใจนะ แต่กูไม่ได้เอาอะไรที่มันเคลื่อนที่ใต้น้ำมาดีๆอะ ไม่รู้จะอยู่รอดได้ไหม มานาสนตินนะสวัสดีครับพี่ เอาเลยโจมตีแม่งเอาเลย กูต้องเปิดใช่ไหม ใช่ไอ้เหี้ยกูต้องเปิด อะไรเปิดมึงอะกูลืมของตีโอ้ มึงยังไม่เข้า stage แต่มึงโจมตีกูได้ไงเนี่ย อุ้ย กูโง่เนี่ยตอนเนี้ย โอ้โอ้โอ้โง่แล้วก็วันนี้นอกจากตีหอยแล้วอาจจะมีการ ไอสู้ไคโอเจนด้วยผมเพราะว่าของพร้อมสู้ ทำที่เรียกได้ไม่ได้พร้อมสู้เอา <sighs> โอเคผมโอเคเต็มสูบแล้วเนาะ ก็เอายา battle ไปเดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นเองแหละกูลืมของ <laughs> ไหนไหนขึ้นมาแล้ว เอานั้นมาไอ อาวุธที่สอง มันดูโกงดีถึงมันจะแค่เอาจริงมันไม่ได้โกงมากหรอก แต่เนาะมันก็ อย่างน้อยไอ้ slow ที่ว่ามันก็อาจจะ slow หมายถึงหลายอย่างอยู่ได้อุ้ย ตอนที่ลูกพี่มึงรับความเสียหายแล้วมึงทำเหี้ยอะไรมึงอยู่อะ อุ้ย ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่สิ่งที่กูต้องการเนี่ย หวังว่าเราจะไม่เจอมันเดี๋ยวสิ่งกิ๊กๆนี่มาจากไหน โอ้โห อยู่นี่นี่เอง เฮ้ยแต่ว่า กูได้เปรียบมันนะเนี่ย เฉยเฉยเฉย ตายสักทีดิเชี่ย เนี่ยผมตายแล้ว กูไม่น่าพกมาเลยยา battle กูรอถึงที่ก่อนก็ได้มั้ง นี่ผม ไอตัว Earth Elemental เป็นพี่โตประจำใต้ดินเนี่ยมันจะ drop เป็นของ melee แล้วก็มีของ range ด้วยแต่ไม่ drop Aftershock เป็นดาบอันใหญ่ๆ ถ้าโจมตีแล้วจะทำการ summon I will have order ใส่ศัตรูนั่นเอง มึงตรงหน้ามึงอ่ะมึงได้คืบจะเอาศอกแต่มึงไม่ปกป้องกูอ่ะแล้วมึงจะได้อะไรมา กูตายมึงก็ตาย กลับไป โอเค เฮ้ยมึงมาช่วยกูเนี่ยแมงมุมนะ มึงไปถึงไหนอะมึง โหไปเกิดรอเลยโอ้เยี่ยมเยี่ยม โหแต่มึงจัดการสิงสารสัตว์ให้กูก่อนได้ไหม เนี่ย คือ minion กูเป็นอะไรวะพวกมึงไม่เห็นเนี่ยผมมันหอยแครงใน hard mode มันจะ drop เป็นอันนี้ผมมาลักฮุก เปลือกมันอะกวานผิดกูรู้เนี่ยผมซึ่งมันสามารถเอาไปทำชุดได้ เป็นชุดที่ทำได้ตั้งแต่ตอนนี้มี defense เยอะมาก มันเป็นชุดที่ไม่ขึ้นกับสายใดเลยผมมันเป็นแบบชุดจิปาถะสายไหนก็ใส่ได้ แต่สาย summon ก็ไม่ได้อะไรเพิ่มนะ แต่มันเพิ่ม damage โดยรวม แล้วก็มี absorber ซึ่งตอนนี้เรายังทำไม่ได้หรอกเชื่อกู แล้วก็มีของสายโลกด้วยแต่ไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่ต้องสนใจมาไล่เฮียมา พวกเราไม่แหละไอ้เฮียกูให้แล้ว ไม่มีทางชนะกูหรอก โอเคไอ้เฮียสักที ดูซิว่า drop อะไรบ้าง drop ปืนให้ขอบคุณมากครับวิ drop ที่เอา drop ที่เรียกบอสเหล็ก drop ที่เรียก skeleton พาม ผมว่าพอคิดดูดีลองเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่า โอ้ตอนนี้ตอนกลางคืนพอดีเลย ลองเปิดบอสเหล็กตัวแรกเปล่า คือยังไงที่แรกมันก็ limited อยู่แล้วอะเราลองสู้สักนิดไม่เป็นไรหรอกมาสักไหนไปผมรู้ว่าผมไม่น่าจะชนะเพราะมันต้องใช้ปีกแต่ว่าแล้วไงต่อ น่าลองจะตาย เปลี่ยนเป้าหมายแล้วไม่อยากฟาร์มหอยแล้วแค่รู้ว่ามันทำได้แล้วกันแค่มันมีของ แต่ว่า พอจินตนาการสิ่งที่กูต้องทำแล้วนะมา Mechanical Skull Snow Skeleton พาม มาเลยเฮีย กูไม่ได้กลัวมึงหรอก โอ้ย เรื่องมันก็กระแทกหน้ากูอย่างรุนแรง โอ้ข้อแรกมันเนียนตามไม่ทันนะข้อสองกูหลบมันไม่ได้ ข้อสามกูตาย ลองบอกลากับ Bundle Balloon แล้วไปใช้ปีกได้ละอย่างน้อย แต่ Bundle Balloon เดี๋ยวมันจะได้กลับมาอีกครับผมไม่ต้องกลัวอีกนิดนึง มาเราก็ต้องเอาปีกก่อนจาก Witch Doctor ตอนกลางคืนนะผม กลัวมาใต้ดินคิดว่ามันจะปลอดภัยมากขึ้นแต่เปล่าหรอกมั้ง ผมมียา summon แล้วรีบวิ่งหนึ่งพัดอ้าวกูลืมไปกูไม่มีตังค์นี่หว่า เรียบร้อยครับผม ปีกให้กูเรียบร้อยเอ้ยมึง มันมางาบ NPC กู นี่เก็บทันนะเนี่ย ไปเจอกันครับผมไม่ได้แดกกูหรอก ได้ปีกแล้ว ความช้ากูลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยอ่ะแต่ว่า ก็เพื่องั้นก่อนอื่นเราขอลองสู้กับควยเจนก่อนได้ไหมขอเรียกควยเจนนะผมควยเจน ใช้ไคโอคีที่ snow biome เอาจริงยังเตรียมตัวกับ hard mode ไม่เสร็จเลยนะ คือหลายคนอาจจะรู้ว่าตอนเนี้ยที่ jungle อ่ะมันมี life fruit เว้ย ซึ่งมันไม่ควรมีแต่มันมีเพราะว่า Calamity เขาเป็นคนที่แบบ เขาอยากจะทำอะไรมันแปลกใหม่มันเลยมีครับผมตามนั้นเอาจริงเราจะสู้ตัวอะไรก่อนนี่ก็สุดแล้วแต่เรานะ สมมติผมอยากจะสู้ Brimstone Elemental ก่อน เอ้ยไม่ได้นี่หว่า เพราะว่าตัว Brimstone มันต้องใช้ไอดอล แล้วไอดอลมันต้อง และไอดอลมันต้องเนี่ยมันต้องใช้ Diamantine Forge อ่ะไม่ได้ แย่เลยไม่สู้ตามลำดับจริงๆว่ะ ทำอย่างอื่นได้ไหมเพื่อแบบเก็บไว้อะไรอย่างงี้ มันต้องทำของอย่างอื่นอีกนี่มาเก็บลองฟาร์มไว้เยอะเลยก็ได้ แล้วทำไมมันนี่ทอสกูอยู่นู่นได้วะน่ะ ปึ๊บทำที่ไหนแอนวิวโอ้โหทำง่ายดีจริงๆ ครับผมได้แล้ว ต่อไปก็เอาตังเก็บก่อน อันดับต่อไปผมก็จะว่าจะนั้น ซื้อยาก่อนนะผมยาตอน hard mode มันจะมีของใหม่ใช่ไหมยา Life Force เนี่ย ก็จะได้ใช้ได้สักทีครับผม อ๋ออันนี้ปิดอยู่นี่หว่าก็ว่าทำไมมันแปลก ซื้อมาเป็น limited เก็บไหม <laughs> เพราะว่ายังไงกูใช้คุ้มแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยโอเค Are you ready? Player one, are you ready for this? นี่มีที่พร้อมสู้แล้วผมไปอมหิมะ สวยเด่นมาก เรียบด้วยกูชอบเหลือเกินในความเรียบ แต่ทำไมรู้สึกว่าตัวเองมันชักทำไมตัวเองมันเดินช้าจังวะ หรือว่านี่ปกติก็ไม่รู้อ้าว โอ้ เฮ้ยเหมาะสมเหมาะสมสวยสวยงามสวยงามมา ลองสู้ดีกว่าผมกับไคโยเจน ของตอนนี้ พร้อมไหมไม่รู้ป่ะ มาร์ค อย่างแรกคือความเร็วมันเยอะเกินไปจนเราอันนี้ไม่ได้ครับผม เราจะต้อง สวนมันอย่างเดียว เฮ้ยอุ้ยนัดละร้อยเลยเหรอโอ้ย ลืมไปว่าจะสู้ควยเจนกูต้องใช้ยาอุ่นด้วย แล้วมันจะทำให้อะไรง่ายขึ้นเล็กน้อย แล้วก็มินเนี่ยนตามไม่ทันนะครับ โอ้โอโอ้โอโอ้โอ โอเคเข้าสู่เฟสที่มันจะอยู่บนหัวเราแล้ว อุ้ยมีพุ่งด้วยเหรอ กูเพิ่งรู้ ของใหม่อะของใหม่กูไม่ถนัดลูกน้องกูไปไหนอะ มาเริ่มจาก summon อันนี้ summon ดีอยู่แล้วแต่อาจต้องใช้ผสมกันอย่างอื่น เพราะมี summon อื่นด้วย อันนี้แค่มันจะมีอันหนึ่งที่ผมเคยจำได้ที่ผมเคยทำให้เพื่อนใช้ Quietus Staff อันนี้เป็นของ summon ที่ว่า มันจะ มันใช้เดี่ยวไม่ได้เพราะว่ามันกากแต่ว่าเอาไปใช้ใส่ debuff ศัตรูเราก็สามารถแบบ นั่นแหละผม ประมาณนั้น <coughs> ถ้ากูสู้ข้าม tier ได้กูก็อยากสู้นะ กูอยากได้ summon น่ะ summon ที่ดีกว่าเนี่ย summon Brimstone Elemental ก็ได้ นี่ไงดงโซฟไนท์ a lot of soap ไนท์ โอเคก็ได้ครบละ ปั๊บปั๊บปั๊บปะดาปั๊บปั๊บปะดาปั๊บปะดาปั๊บปั๊บปั๊บปะดาเนี่ยครับผมได้แล้ว ปฏิสตาฟ ผมต้องเรื่องมากด้วย ดูเล My time has come Then shiver down my spine body aching all the time Goodbye everybody I'm got to go Gonna leave you all behind to face the doom Mama ooh, I don't wanna die Sometimes wish I never been born at all นี่ครับผม Aquatic Staff มันเป็นกระทาที่สามารถเรียกมังกรได้ตัวเห็นไหม เรื่องมังกรเนี่ยเขาบอกเป็นความสามารถในการที่มันจะติด debuff ใส่ศัตรูได้ หลายๆอย่าง นะ ก็ดีครับผมก็ดี เขาบอกว่ามันจะถ้าเราถือของ summon อยู่เนี่ยมันจะใส่ debuff เยอะขึ้นด้วยนะ ไม่รู้ว่าถ้าสมมติถืออาวุธพวกนี้อาวุธไร้ดำอาวุธไร้ขาย มันจะ ส่งผลไหมแต่ไม่แน่ไม่รู้สิ กูปล่อยตัวปล่อยใจก็ได้สงสารนะ ปึ๊บได้แล้วว้าว ของซ้ำก็เก็บไปขายเพราะพวกนี้มันได้ราคาดีมากนี่ครับผมกล่องยาขายนี่เอาหนึ่งเอาลดราคาแล้วแต่นี่ฮะ ได้เหมือนเดิม แล้วก็เปิดถุง ไม่ drop ไปใช่ไหมเนี่ยจะ drop ใจ Crimson ก็โอเค ไม่ drop ไอ้เหี้ยไม่ drop ได้ไงอ่ะ drop แล้วไอ้เหี้ย drop แล้วในเชื่อกูเชื่อกู เออเนี่ยเออจบแล้วจบแล้ว <laughs> มันไม่ต้องฟาร์มแล้ว เนี่ยผม ของ summon จาก Warface อันนี้ของ Calamity นะ Black Hawk Remote มันจะ summon เป็นยานเจ็ตแต่ยังมีเจ็ตยิงหัวพ่อมั้งครับผมนี่มันจะเป็นอย่างนี้ ตามมันแหละแล้วก็สู้เอามังกรไปอีกอันนึง แล้วมันจะเป็น combination เสร็จลงตัวเข้าใจยังสมมติว่าอยากได้ไอยาเนี้ยไอยายาริม เฮโรอีนยาริมโอ้ขายถูกจัง30อันนี้มันเป็น limited ใช่ไหมเราก็ต้อง30คูณ9 9 3 24เอ้ยพ่อมึงอะ9 3 27 2แพ็คก็อีก70โกไม่ยาก วอลเฟสตัวเอ้ย ไม่เอาไม่เอาขี้เกียจ ก็แค่ วอลสมองตัวหนึ่งก็ได้ ตอนนี้กูมีเฮโรอีนยาริมแบบติดมือแล้วโอ้ยรู้สึกถึงพลังที่เพิ่มขึ้น ว้าว ลองอันนี้ด้วยเผื่อความจริงแล้วเราควรใช้ดีมากกว่าไม่รู้ว่าลองดูมา ต้องลองของจริง มึงจะทำอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยกูไม่ชอบใจเลย
เลียหี
เอา ลูกน้องแม่งแว้นสัตว์เลยนะเนี่ยโอ้โห มึงดู damage ที่กูทำได้ดิ แล้วมึงดู damage ที่มันทำใส่กู โคตรแฟร์เลยเหี้ย โอ้โหกูปล่อยได้ไหมเนี่ยกูไม่อยากสู้ เอาจริงมีเวทมอนที่ดีกว่านี้อาจจะลองไป ใช้อาวุธ summon ของไอ้นั่นก็ได้ ของไอ้หอยยักษ์อะถ้าต้องลงไปฟาร์มอีกรอบนึงถือว่ามีโอกาสก็มาฟาร์มแมงมุมด้วย ใกล้แล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับอู้หมาโกรธมาจากไหนวะนะ อ้าว แย่จัง โอเคพอแล้ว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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านอุ้ยไอ้กูกลับบ้านเออเกือบแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ย มาผมทำชุดแมงมุมกันดีกว่าว่ามันจะได้ผลไหม หวังว่ามันจะได้แล้วกัน แต่ summon แมงมุมนี่เขาไม่ค่อยแนะนำมั้งกูก็ไม่ใช้แหละยังไงก็ไม่ใช้หรอกนี่ผมชุดแมงมุม ใส่ครบเซตแล้ว defense ลดลงไป นิดเล็กน้อยอ่ะค่อนข้างคุ้มอยู่แต่พนันคือเพิ่ม damage ก็คือทั้งชุดไม่มีแต่เพิ่ม damage ก็ลองดูเนี่ยมันเพิ่ม damage เยอะอยู่นะโอเค ลด defense นิดหน่อยแต่ว่าแถมยังได้สล็อตมามากขึ้นด้วยนะผมเป็น6แล้วนะแต่พูดถึงมันมีอาวุธ ไอ้อาวุธไร้สายอย่างเช่นไอ้อันเนี้ยมันยังมีไอ้อาวุธแบบนี้อีกครับผมอันนี้ชื่อว่า Golden Gun Golden Gun มันจะเป็นปืนแบบนี้วิธีการทำสุดแสนจะง่ายดาย แต่ของกูไม่น่าพอ Golden Gun มีคุณสมบัติในการที่จะทำให้ศัตรูติด ไอ้รถเกราะอีกช่อนั่นเองนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องใช้ของอย่างอื่นเลยไอ้ที่มันแบบกระสุน อีกช่ออะไรเงี้ย ก็คือ Golden Gun แม่งแบบสำหรับสาย summon โดยเฉพาะเลยเหี้ยแบบ นั่นแหละ เพราะว่าสายอื่นมึงไม่ต้องใช้อ่ะมึงจะใช้ทำไมอ่ะ สายอื่นแบบ melee แม่งก็มีไอ้ flag ที่ทำให้การโจมตีมึงติด อีกช่อสาย range ก็มีกระสุนอีกช่อ สายเวทก็มี Golden Shower มีแต่สาย summon นี่แหละไอ้เหี้ย อุบาทชาติชั่ว มึงไปไหนอะมึงศัตรูอยู่นี่ มึงทำเหี้ยมันควยอะไรกันอ่ะ Summon หัวควยไอ้เหี้ยค่อนข้างเกลียดเลยไอ้เหี้ยการที่แบบ บอสแม่ง warp ได้แล้วแบบ มันทำให้ summon แม่งเสียนั่นน่ะ คือมึงเป็นควยอะไรมึงอยู่เฉยๆมึงทำไมต้อง warp ด้วยวะ ถ้าดักเป็นหอยต้องเป็นหอยมึงไม่ผ่านไปเชิงทำไมโอเคไม่ drop ไม่สัส ยังไม่ drop เนาะฟาร์มต่อดีรอยเหี้ยอะไรล่ะ เหมือนมันมีระบบตรวจจับไปเหี้ย ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยใช้สายอะไรอยู่แล้วกูจะไม่ drop ของสายนั้นให้มันอะไรเงี้ย ว่า mod เชี่ยนี่มีไหม Calamity อะ mod ไม่ยิ่งเหลี่ยมอยู่ กูรู้ไอ้เหี้ยมันเขียนโค้ดไม่ยากหรอกโพสต์ในการโอ้มึง drop ทุกอย่างที่ไม่ใช่ของกูอ่ะไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูมุ่งหน้าสู้ต่อไปก็ผมทาเคชิ ฉันเชื่อว่าทนายยังไม่หยุดพยายามแล้วก็ ฝันของนายต้องเป็นจริงอย่างแน่นอนฉันเชื่อมั่น ฉันเชื่อมาก เอ้ยเหี้ย drop แล้วเว้ย drop แล้ว โอ้ let's go กูทำชุดได้ด้วยนะเนี่ยเฮีย drop มาขนาดนี้ มาครับผม แต่อย่าทำชุดเลย อาวุธ summon Shellfish Staff ความสามารถของมันก็คือการ summon minion เป็นหอยแครงครับผมนี่ดูหอยแครงซะก่อน โดยหอยแครงเนี่ย เราจะการ summon หนึ่งตัวใช้2สล็อตผมมี6มาเลยให้แค่3แล้วมันก็จะทำการไปปิดกับศัตรูอ้าว map มันจะ map อย่างนั้นอะ งำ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 ก็คือมันจะติดกับศัตรูไปเรื่อยๆมั้งกว่าโลกจะหามา ติดเห็นไหมยิ่งเรายิ่งติดเยอะมันจะยิ่ง damage คูณอันนี้แบบ150เลย ก็เท่ากับว่า คือ damage ที่มันเป็น debuff อย่างเงี้ยแม่งจะ ไม่ขึ้นดังนี้ เราเลยไม่เห็นว่ามันเยอะไหม แต่ว่ามันก็ดูเยอะดีนะวิ150อ่ะ ต้องลองไปเช็คดูเว้ยสนามจริงอยู่ข้างบ้านไหนเช็คได้ มันชิวๆไอ้เหี้ยได้เรื่อยๆ damage ค่อนข้างมั่นคง แล้วมันก็ดูดีนะ แล้วมันดูดีเลยมันดูดีเลย ได้เออถ้าแบบได้เรื่อยๆแล้วแบบเดลินมาทีไรก็แบบ เอ้าเดลินมันจะมีผลมาว่าอย่างนี้ แย่ละ เฮียลินไร้ผลนะ ไม่ผลกับ เฮ้ยโดน damage เยอะไป แต่ว่าได้แล้วแหละได้ละได้ละ เอาเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันมีตัวคาบหนึ่งแพทกูไป ว่ามันคงไม่หายไปหรอกโอ้โง่ต้องใช้หลักการแบบโอ้โง่ ต้องใช้หลักการแบบเอ้าเดี๋ยวนะ เมื่อกี้อะไรนะ การโจมตีมึงอ้าว อ้าว กูเพิ่งรู้ความจริงข้อนี้เนี่ย การโจมตีติดกำแพงนี่ เอาเดี๋ยวนะการโจมตีติดกำแพงเอา เรื่องจริงไหมเนี่ย เพราะว่าถ้าจริงนี่ กูได้สูตรแล้ว เอาบล็อกที่อะไรก็ได้มาดิ ผมว่าหลายคนน่าจะเข้าใจ concept แหละ เราจะวนรอบไอ้กล่องเฮียนี่ครับผม นะ อยู่ตรงกลางมันเสี่ยงเกินไป ผมว่ามันจะไม่รู้มันได้ผลไหมแต่ผมว่าได้นะปึ๊บ อ้าว มึงโดนกูไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะกูได้สูตรหลายสูตรอยู่นะ เฮ้ยกูได้สูตรแล้วกูได้สูตรแล้วแต่สลามเยอะเกินนะเหี้ยสลามมาเยอะแยะมากแล้วกูไม่มีมินเนี่ยนไปเคลียร์พวกฝูงพวกเหี้ยนี่นะ เอามีแหละแต่กูไม่ใช้โง่เอง <coughs> ช่างสังเกตนะผมการช่างสังเกตนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ นำพาไปสู่ชัยชนะ ผมทำอย่างนี้เพื่อเราสามารถมาหลบในกล่องสี่เหลี่ยม บ้านนี้ได้ตลอดเวลาครับผมมาลองดู โง่เดี๋ยว มึงเห็น concept ไหมแล้วกูไม่ต้องใช้หอยอะไรที่อุตส่าห์ฟาร์มมา เงิน concept ไหม ถ้าโจมตีทะลุกำแพงไม่ได้เหรอคะ แย่อุ้ยมันเริ่มเปลี่ยน phase แล้ว แต่มันมีลูกน้องมันอยู่นี่หว่าลืมไป เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะอะไรอะไร อะไรเละอะไรเละ อะไรเละอะไรเละ โอ้โอ แต่กูยังไม่ตายดีอ่ะ กูก็ได้เรื่อยๆโอ้มันเริ่ม warp แล้วว่ะโอ้กูทำเลือดมันลดได้ขนาดนี้เชียว โอเค ได้ละ ไม่รู้ใส่ไม่รู้นี่ทำไมแต่กูว่าไปก่อนนะอุ้ย มึงเป็นคุยอะไรมากไหมคะ อุ้ยเอาโอ้ไอ้เหี้ยเว้ย เฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง เชื่อตัวเองทำได้ ไม่ต้องใช้กล่องเหี้ยแล้ว เอาตัวกลัวเปล่าเลยเหี้ยไว้ทั้งหัวใจ ไว้ทั้งหัวใจ ไว้ทั้งหัวใจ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 หัวใจอู้ ว้าว แค่เนี้ยไม่ยากเลย สุดที่การตายนะครับท่านผู้ชม16รอบถ้วนว้าว <laughs> โอเค ก็โอเคก็น่ารักดีครับผม ให้กูทำไมเยอะแยะครับกูมีแล้วโอเค เดี๋ยวผมเราชนะควยเจนแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านไปดูของแต่ก่อนอื่นเห็นนี่ไหม คนคนนี้คือเพอร์มาฟอสเขาคือใครเขาเป็นนักเวทนะผมที่โดน ผนึกในเฮียอะไรช่างมัน โดยเขาจะขายของครับผมดูนี่ ขายเป็นพวกของต่างๆมีสิ่งน่าสนใจเต็มไปหมดเลยนะครับมี Cold Heart Article มึงเคยเห็นได้ไหมแบบเอาไปตีที่นั่นอ่ะ คือมันจะเป็นของ melee เห็น damage หนึ่งแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันจะทำ damage ตามเลือดของศัตรูครับผม ก็คือตามเปอร์เซ็นต์เลือดมึงมีเลือด100,000 ล้าน กูทำ damage 2%ของมันเข้าใจไหม แล้วมันไม่สน defense เว้ยเพราะฉะนั้น ไอ้เฮียอิดูรอนมันเลยโดนไปทีละ2% 2%แล้วก็มีของเลนของ magic กูไม่ซื้อมึงดูหรอกนะครับมีอันนี้ Permafrost ทำไอ้ Concoction ตอนที่มึงใส่เนี่ยแล้วมึงตายแต่ได้ชีวิตกลับมาผม แต่ตอนชุบชีวิตเนี่ยจะโดนแช่แข็งเหมือนกับ Winter Wyvern เพราะฉะนั้นมึงสามารถตายในตอนนั้นได้ ไม่เอาหรอกอันนี้ ถ้าเล่นหลายคนผมแนะนำไม่แบบมีใครสักคนใส่ไว้มันก็ใส่กันแม่งทั้งหมดเลยก็ได้ แนะนำอันนี้ประสบการณ์จริง กลับบ้านดีกว่ามีสายเวทกับสาย summon นะผม ไคโลโฟเบีย นี่เป็นสายเวท โอ้ค่อนข้างน่าสนใจ ยิงไปเป็นคลื่นน้ำแข็งครับผมแล้วก็จะปล่อยเป็น โอ้ อ๋อมันกระทบกับพื้นแล้วมันกลายเป็นอันนี้นี่หว่าโอ้ก็ค่อนข้างโอเคนะ ถ้าผมเป็นสายเวทอันนี้อาจจะดีโอเคต่อไปก็สาย summon ที่กูรอคอย ไม่เคยใช้จริงหรอกโคดิวินิตี้ครับผม ทำการ summon ปราสาทน้ำแข็งออกมา ยิ่งเรากด summon ไปเรื่อยๆ ก็จะได้รับไอ้พวกหนามเนี่ยมาโคจรรอบเราครับผมซึ่งหนามเนี่ยก็ทำการปล่อยของใส่ศัตรูเห็นไหม ทำให้ศัตรูโดน damage ซึ่งของติดตัวอย่างนี้ทำไมจะไม่ชอบแล้ว ทำให้เรากันหนาวด้วย กันหนาวกันเย็น กดที่ขวาจะเป็นการ summon กดที่ขวาสิ อ๋อกดที่ขวาจะเป็นการ เรียกศัตรูครับผม แล้วก็จะมีไอ้อะไรไปโคจรรอบศัตรู ทำไม damage มันดูเบาว่าเราคิดไปเอง เอาจริงเอ้ยเอาจริงก็ไม่เบานะ วิน่าสนใจว่ะ <coughs> เดี๋ยวลองไปลองกับทวินแล้วกันอันนี้ แล้วก็ลืมเปิดถุง นี่ผม <sighs> เหนื่อยสัตว์ เปิดถุงสักเล็กน้อยเอากล่องนี้เต็มเดี๋ยวอัปเกรด อู้ ซึ่งของเราคงไม่ต้องไปสนใจมากเพราะมันไม่ drop ของสายเราอยู่แล้ว เด็กถุงโอเคมันมีเริ่มจาก ปีกอันนี้เป็นปีกครับผมโซฟอยเจนเป็นปีก โดยถามว่าอะไรดีกว่ากันลองมาเทียบกันก็ได้มันเขียนอยู่ตัวปีกอันนี้มันกากกว่าปีกใบไม้อีกนะแต่ว่ามันจะดีตรงที่ว่ามันจะเพิ่ม damage ทุกอันนั้น 7% แล้วก็จะมีแบบตอนเราบินเราจะปล่อยอันนี้ไหนนะปล่อยขี้ออกไป อันนี้แต่คนคิดแต่ผมว่าอันนี้ดีกว่า นะผมมา Light Avalanche เป็นคอนโง่ๆอย่าไปสนใจอันนี้ก็ Ice Breaker เป็นของปลาโง่อย่าไปสนใจพิเตอร์โคเป็นของโง่อย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจเฮียอะไรเลย <laughs> ขายดีกว่า มาลองกันดีกว่าผมว่าเราจะมีความสามารถในการสู้กับ ทวินได้ไหมมา อุ้ย โอ้มึงยิงจ่อกูงี้ก็เกินไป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  damage ก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ โอ้โหมัน กูขาดความพิ้วอ่ะ โหทวินแม่งเร็วจัดเลยนะเนี่ย งั้นกูถามแค่นี้เลยว่า กูสามารถซื้อ บล็อกยางมะตอยได้หรือยัง เพราะถ้าเกิดว่ากูซื้อได้แล้วเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะ ยังเหรอ ผมกูยังไม่เคยจำได้เลยว่าบล็อกยางมะตอยมันทำยังไงวะ S part เบนโอเมติกอ๋อมันต้องสู้บอสเหล็กหนึ่งโอ้